อยากขายของได้ใน TikTok ต้องทำยังไง อี พี ที่ สิบสอง สินค้าตัวอย่าง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด partner รายใหญ่ที่กับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคนสู่ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ มีหลายๆคนถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยเราขอสินค้าตัวอย่างแล้วเราถึงไม่ได้สินค้าตัวอย่างนะครับ จากการที่ผมเข้าไปเช็คช่องเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย มันมีอยู่เหตุผลไม่กี่เหตุผลเลยครับ อาจจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราทำคลิปแบบนี้หนึ่งเลย พอเราเข้าไปดูเช็คเช็คในช่องของเรา ช่องเราเป็นช่องใหม่มีผู้ติดตามน้อยใช่ไหมครับ อันนี้ยังไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ ประเด็นต่อมาคือการทำคลิปรีวิว เราทำคลิปรีวิวเนี่ย เราทำเป็นแบบรูปภาพสไลด์นะครับ มันไม่ให้คุณค่าของสินค้านั่นเอง ทำเป็นรูปภาพสไลด์ เอารูปภาพมาทำสไลด์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบรนด์หรือเจ้าของแบรนด์เขาอยากให้จะคุณขอสินค้าตัวอย่างไปเนี่ยเขาก็เลยไม่ให้ เพราะว่าอะไร มันมันไม่มีคุณค่านะครับ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขาให้สินค้าคุณไปแบบฟรีๆ เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรมา เขาก็เลยไม่ให้ สองก็คือเราเอาคลิปจากเพื่อนบ้านมาใช้คลิปจีน คลิปโหลดมาจากหลายๆแอป แล้วเราก็เอามาตัดต่อเอามาทำ มันเป็นการรีวิวที่ เจ้าของแบรนด์เองเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่านะครับ มันไม่มีคุณค่านะครับ มันไม่มีคุณค่า มันไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะโดนแบน โดนปิดช่อง หรือว่าโดนยึดตะกร้าสูง เขาก็ไม่ให้สินค้า เพราะว่าเหมือนเขาให้มาก็ให้ฟรี ถูกไหมครับ และที่สำคัญต่อมาก็คือนะครับ คลิปแม่แบบเหมือนกันมาอีกแล้วครับ คลิปแม่แบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรานะครับ การที่เรานะครับ จะนะครับ ขอสินค้าตัวอย่างได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือนะครับถ้าเราอยากขอขอสินค้าตัวอย่างได้ เราจะต้องทำคลิปรีวิวเองนะครับ รีวิวยังไงนะครับ หาซื้อสินค้ามานะครับ สินค้ารอบบ้านเราข้างๆบ้านเรานะครับ สิ่งที่ห้ามทำอย่างที่บอกคือนะครับหนึ่งเลยห้ามเอาภาพมาทำสไลด์นะครับ ห้ามไปเอาคลิปคนอื่นมานะครับ แล้วก็ห้ามใช้คลิปแม่แบบในการทำรีวิว ถ้าคุณทำได้อย่างนี้นะ คุณทำคลิปเองแล้วทำช่องคุณให้ไม่สเปะสปะนะครับ คลิปมันไม่ไม่สเปะสปะอ่าอีกอย่างหนึ่งคือคลิปต้องไม่สเปะสปะ ช่องไม่สเปะสปะ แล้วก็มีการรีวิวอ่าสินค้าค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับ วันหนึ่งห้าคลิปสิบคลิปอะไรประมาณแบบเนี้ยอ่าเจ้าของเขาก็จะมองว่าอ๋อเอ้ยเออเฮ้ยถ้าให้ไปเนี่ยมีโอกาสและอย่างหนึ่งคือเขาจะดูเรื่องของยอดวิวนะครับ ว่ายอดวิวของคุณเป็นยังไงเนาะก็มีองค์ประกอบหลายอย่างก็ลองเอาไปวิเคราะห์ช่องตัวเองดูนะครับ จะได้ดูว่าทำไมเราถึงไม่ได้สินค้าตัวอย่าง เช่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ คอมเมนต์ repost ในตุ๊ก Infinity แปดแปด เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไป มีไลฟ์สดตอนเที่ยงทุกวันนะครับ อย่าลืมมาฟังได้นะครับ